สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีเมษประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ สัปดาห์นี้ชาวเมษนะคะ มีเกณฑ์พบเจอเรื่องที่พลิกผันเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆ ทำให้ชาวเมษต้องตัดสินใจเด็ดขาดในหลายๆเรื่องนะคะ บางคนก็เรียกว่าเหมือนกรรมลิขิตนะคะ ที่จะได้พบเจอเป็นเรื่องของเวรของกรรม หรือเป็นเรื่องของจังหวะเวลานะคะ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานแบบด่วนๆ ปุ๊บปั๊บฉับพลัน อาจจะได้เปลี่ยนสายงานสายอาชีพนะคะ ใครที่มีการงานมั่นคงอยู่เนี่ย ช่วงนี้คุณก็อาจจะได้ เอ่อมีปัญหาเข้ามาหรือว่ามีคู่แข่ง มีศัตรู รวมทั้งเกิดอุปสรรคในเรื่องของการทำงาน ลูกน้องบริวารอาจจะไม่ได้ดั่งใจแบบนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของชาวเมษแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วสัปดาห์นี้ชาวเมษอาจจะมีเรื่องให้เอ่อกังวลใจวิตกกังวลอยู่บ้าง หรือว่าทำให้เกิดความเครียดอยู่บ้างนะคะ ก็ขอให้ชาวเมษเนี่ยอดทนแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคในช่วงนี้ให้ได้ การตัดสินใจในช่วงนี้ ถ้าคุณตัดสินใจถูกนะคะ ก็จะนำไปสู่อนาคตที่ดีต่อไป แต่ว่าถ้าผิดพลาดก็เรื่องก็จะบานปลายยาวไปได้นะคะ ใครที่ตกงานอยู่นะคะ ให้เร่งหางานช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจองานดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ก็ขอให้ลองเอ่อเปิดโอกาสนะคะ แล้วก็ลองลงมือทำดูนะคะ เรื่องของการเงินเป็นช่วงที่คุณต้องบริหารการเงินให้ดีเช่นกัน บางคนอาจจะมีเงินเข้ามามาก แต่ว่าก็มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้ชาวเมษอาจจะติดขัดได้ง่าย เรื่องของสุขภาพก็ถือว่าปกติดี ส่วนมากจะเป็นเรื่องของความเครียดต่างๆนั่นเองนะคะ จากเรื่องของชีวิตหรือว่าการทำงานของเรา ในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสด ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจเลือกนะคะ สำหรับบางคนขอให้เลือกคนที่ถูกที่ใช่นะคะ เพราะว่าเรื่องของเพศตรงข้ามในสัปดาห์นี้นะคะ หรือว่าเรื่องของความรักในสัปดาห์นี้อาจจะต้องใช้การตัดสินใจที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าถ้าเลือกผิดก็คืออาจจะเปลี่ยนชีวิตชาวเมษได้เลย ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็เป็นช่วงที่แฮปปี้ดีค่ะ เป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างด้วยกัน หรือว่าซื้อของเข้าบ้านซื้อของใหญ่ๆร่วมกันนั่นเองหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ